อาร์เจนตินาถล่มอิตาลีไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ลองของสปอร์ตเก็บทุกประเด็นหลังเกมเมสซี่เผาเครื่องแนวรับแดนมักโรนีนะครับในศึกฟินาลิสซิม่า
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.
อาร์เจนตินาถล่มอิตาลีขาดลอยนะครับ สาม ประตูต่อศูนย์จากความยอดเยี่ยมของเลโอเนลเมสซี่และประตูของเลาตาโร มาร์ติเนส อังเคิล ดิมาเรีย และเปาโล ดีบาล่านะครับโดยที่ทีมชาติอาร์เจนตินาออกนำตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับจากความยอดเยี่ยมของเลโอเนลเมสซี่ลากตะลุยผ่านริมเส้นฝั่งขวานะครับเข้าสู่กรอบเขตโทษของอิตาลีก่อนผ่านบอลเรียดๆนะครับเข้ากลางให้เลาตาโร มาร์ติเนส tap in เข้าสู่ตะข่ายโล่งๆนะครับลูกนี้ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาได้นำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากการทำเกมเร็วขึ้นหน้าเขตโทษของทัพอาซูรี่นะครับโดยเลาตาโร่พลิกบอลได้ก่อนแทงทะลุให้อังเคิลดิมาเรียงัดบอลข้ามตัวจารุจิดอนนารุม่าบอลไปซุกก้นตะข่ายขึ้นนำไป สองศูนย์ เลยนะครับซึ่งครึ่งหลังครับในช่วงท้ายเกมรูปเกมก็ยังตกเป็นของอาร์เจนตินาเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าใส่อิตาลีอย่างครึ่งแรกเลยนะครับและอาร์เจนตินามาได้ประตูที่สามเป็นประตูตอกฝาโลงในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่นะครับจากการลากตะลุยของเลโอเนลเมสซี่คนเดิมนะครับ บอลผ่านหน้ากรอบเขตโทษทะลักเข้าทางของเปาโลดิบาล่าตัวสำรองที่เพิ่งจะลงมาหยกๆเลยครับซึ่งดิบาล่าก็มีโอกาสก็ไม่พลาดเลยครับแปบอลเรียดเฉียดเสาเข้าเป็นประตูที่สามช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์รายการนี้ไปนะครับซึ่งแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์อำลาทีมชาติของคีเอลินี่ด้วยนะครับกองหลังวัยเก่าคนนี้จากยูเว่นะครับเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกมเข้าไปแล้วนะครับกองหลังวัยเก่าคนนี้ซึ่งเรามาดู key man ของทั้งสองฝั่งกันนะครับมาเริ่มกันที่ทางฝั่งอิตาลีก่อนกันแล้วกันนะครับ key man ของทีมชาติอิตาลีวันนี้ก็คือเลโอนาร์โด โบนุชชีครับกองหลังจากยูเวนตุสอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเราจะได้เห็นการวางบอลสวยๆจากโบนุชชีนะครับแทงบอลยาวให้กับกองหน้ามีโอกาสได้ยิงจ่าๆกันบ้างนะครับเป็น killer pass จากแดนหลังครับซึ่งบอลวางยาวจากแนวลึกของเลโอนาร์โด โบนุชชีครับเป็นส่วนดีของอิตาลีครับที่พอจะเห็นอยู่บ้างในเกมนี้นะครับประการหลังวัย สามสิบห้า ปีคนนี้นะครับยังคงมี killer pass ให้เห็นบ้างนะครับจากแดนหลังที่เปิดป้อนให้เพื่อนที่วิ่งทำทางหลุดเข้าไปสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้ายบ้างครับ แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับในนัดนี้ส่วน key man ของทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเขาคนนี้ ลีโอเนลเมสซี่ครับวันนี้เป็นหัวใจหลักๆของอาร์เจนตินาจริงๆครับในการเล่นเกมรุกศูนย์กลางเกมรุกของอาร์เจนตินาที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดในเกมนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนอกจากลีโอเนลเมสซี่นะครับ เล่นฟุตบอลอย่างเพลิดเพลินชนิดที่บรรดาแข้งของอาซูรี่นั้นตระหนักกันดีครับถึงอันตรายของเขานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของลีโอเนลเมสซี่ได้นะครับซึ่งในเกมนี้ครับโรเบโตมันชินีไม่มีสิ่งใดให้น่าประทับใจแล้วนะครับ วินัยในเกมรับที่ลือลั่นของพวกเขาครับถูกลีโอเนลเมสซี่ครับเผาเครื่องไม่มีชิ้นดีเลยนะครับในขณะที่ในขณะที่การต่อเกมครับที่แดนบนต้องบอกว่าแทบจะเป็นอัมพาตไปเลยนะครับจากนี้เป็นต้นไปเราอาจจะได้เห็นการทดลองการเปลี่ยนแปลงทีมใหม่ของโรเบโตมันชินีนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีก เมื่อทีมชาติอิตาลีครับพลาดที่จะได้เล่นฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์แล้วครับในขณะที่ทางฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ เมื่อไรก็ตามที่ลีโอเนลเมสซี่ฟอร์มได้เรื่องครับฟอร์มของทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้เรื่องเช่นเดียวกันแหละครับเมื่อเมสซี่ประสานงานกับเลาตาโรมาร์ติเนสครับและอังเคลดีมาเรียในแนวรุกของอาร์เจนตินานั้นยิ่งทำให้เกมของทัพฟ้าขาวที่ไร้เทียมทานชนิดที่คู่ปราการหลังจอมเก่าของอิตาลีนั้นต้องบอกว่า รับมือไม่ไหวจริงๆแล้วครับเมื่อคืนนี้จากการชนะในนัดนี้นะครับทำให้อาร์เจนตินาครับคว้าแชมป์สมัยที่สองต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ ซึ่งในยุคนั้นเป็นยุคของเสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่านะครับที่ชนะแชมป์ยุโรปอย่างเดนมาร์กในตอนนั้นนะครับซึ่งแมตช์นั้นเป็นการชนะด้วยการดวลจุดโทษครับชนะเอาไปได้ด้วยประตู ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับหลังจากที่ในเกมเสมอกันด้วยประตู หนึ่งต่อหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับมาลองดูกันลึกๆนะครับในฟอร์มของทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วต้องบอกว่าทีมนี้น่ากลัวจริงๆนะครับซึ่งพวกเขาทำผลงานได้ด้วยการไม่แพ้ให้ใครมาติดต่อกัน สามสิบสอง นัดแล้วนะครับโดยนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดอันดับ สี่ ของโลกนะครับเหลืออีกเพียง ห้า เกมเท่านั้นนะครับพวกเขาก็จะสามารถสร้างสถิติแซงอิตาลีที่เพิ่งทำสถิตินี้ได้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งเราจะมาไล่เรียงอันดับนะครับห้าอันดับที่ครองสถิติทีมชาติไร้พ่ายยาวนานที่สุดนะครับ ซึ่งอันดับที่สี่ครับที่ขยับขึ้นมาเมื่อคืนเองนั่นก็คือทีมชาติอาร์เจนตินาครับ ไร้พ่ายไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดนะครับส่วนอันดับที่สามนะครับกับสองนั้นเท่ากันครับสามสิบห้า นัดไร้พ่ายเช่นเดียวกันครับนั่นก็คือทีมชาติสเปนกับทีมชาติบราซิลนะครับ และอันดับหนึ่งนั่นก็คือทีมชาติอิตาลีครับที่ไร้พ่ายยาวนานที่สุด สามสิบหก นัดนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในศึกฟุตบอลฟินาลิสมาครับที่อาร์เจนตินาก็ คว้าชัยไปแล้วก็ได้ครองถ้วยด้วยนะครับเมสซี่ได้เป็นถ้วยที่สองแล้วกับทีมชาตินะครับ ลองของสปอร์ตถึงจะมาช้าแต่ก็มานะนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลังเกมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลองของสปอร์ตด้วยนะครับจะทำคลิปดีๆอย่างนี้มาเสิร์ฟให้ทุกวันเลย
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me Go, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night?